เดินมาเป็นเรื่องปกติเลย
เดินเหมือนเข้าบ้านตัวเองอะ
มีสองคนแรก
อ๋อไ
เข้าไป
ว้ในป่าเลย
ใช่ครับ แล้วก็เหมือนว่าถ้าเขาจะมาเอาเนี่ยเขาก็จะเข้าทางนู้นได้เลย
อ๋อ อ๋อมันมีทางเข้าอยู่นะ
แต่ทีเนี้ย ครับ
แล้วเดินเข้ามาไหนครับ
เดินจะมีสามคนครับ
ครับ
สองคนนะเดินเข้ามาฝั่งนี้ส่วนอีกคนนึงจะเดินเข้าฝั่งบ้านฝั่งนู้น
อ๋อ อ๋อแล้วของที่หยิบไปอยู่ตรงไหนครับ
ร้านเนี่ยเหมือนของใครไม่รู้ผมเห็น
ไปขโมยใครมา
อันนี้ผมไปเจอจุด
เปลี่ยน เปลี่ยนหน้าได้ไหม
โต๊ะมากางแล้วก็นอน ค่ะวันนี้ก็พอดีกลับมาถึงที่บ้านเนี่ย พบว่าเก้าอี้หายไปค่ะเก้าอี้กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหายไปเสร็จปุ๊บเราก็นึกว่าหมาคาบหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยมาเปิดกล้องดูก็พบว่าตอนประมาณ10 โมงกว่าค่ะ ก็จะมีกลุ่มคนที่ใส่ชุดเชิดสิงโตเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มากัน3 คน
ครับ
ก็คือจะเดินมาจากบริเวณหน้าบ้านก่อนมาเข้ามาตรงเนี้ย2 คนแล้วก็เดินอ้อมข้างๆ แล้วเขาก็จะพยายามแบบดูเหมือนดูของมีค่าค่ะว่าจะเอาอะไรไปบ้างทีเนี้ยเหมือนก็เลยไปเลือกหยิบเก้าอี้มาก่อน ไม่รู้ว่าเขาเห็นกล้องหรือเปล่าหยิบเก้าอี้แล้วก็เอาไปซ่อนในป่าค่ะ
แล้วเห็นว่านอน เล่นด้วย
ใช่ค่ะก็คือเอาเก้าอี้ปกติเป็นเก้าอี้แบบเดินป่าค่ะก็นอนอยู่ข้างบ้านนอนพักหนึ่งเลยนะคะนอนชิลเลย
ครับ นอนชิวเลย
พอดีภาพก็คือเก็บไว้หมดเลยกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่อยากฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างครับ
ก็อยากฝากว่าสำหรับคนที่ เนาะอยู่บ้านถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยอันตรายมากเลยเขามากัน3 คนนะไม่รู้ว่าสมมุติเราออกมาตากผ้าอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่รู้ว่าเขาจะ มาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าขนาดแบบเข้าออกตลอดเนาะแล้วก็ที่บ้านก็ติดถนนด้วยคนก็ผ่านไปผ่านมาเขายังกล้าทำเลย
อืม คือหมายถึงว่าถ้าไม่มีคนอยู่เขาก็น่าจะเข้ามานะ
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าวันหน้าเนี่ยเขาจะมางัดบ้านเราหรือเปล่าเพราะตอนนี้เหมือนมาดูลาดเลาไว้แล้วว่ามีของมีค่าอะไรไหมเขาเปิดดูหมดเลยอะค่ะข้างบ้านว่ามีเหล็กมีอะไรหรือเปล่า
อืม ก็อยากฝากเตือนประชาชน
ใช่ค่ะตรงนี้คืออยากกำชับเลยฝากเตือนเลยค่ะว่าถ้าเจอกลุ่มคนพวกนี้ก็คือให้ระวังไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเขามาแนวไหนอันนี้ก็เพิ่งจะเจอเคสแรกว่ามาขโมยของเนี่ยค่ะ
โอเค